สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับ Dada ทัวร์นะคะ ทัวร์ที่ฝรั่งเศส ทำอาหารไทยอาหารเอเชียขายในตลาดสดฝรั่งเศสช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะที่ดา ลงวิดีโอเนี่ย ก็จะมาถ่ายบรรยากาศหลังจากที่ เราโดนทั้งฝนทั้งลมนะคะ แล้วก็ยังจะตกต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ย บางช่วงฟ้าก็จะเปิด ดาจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับร้านที่บ้านนะคะ ชื่อว่าสวนไทย ความเป็นมาเป็นไปทำไมเราถึงได้มาขายของในตลาด มันเริ่มจากจุดนี้ค่ะ ที่บ้านของเรา เราทำอาหารขายก็คือว่าเรานวดไปด้วย เราก็ทำร้านไปเรื่อยๆ คือเราต้องการให้ร้านเราอะมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ก็ค่อยๆ ปรับปรุง กันขึ้นมากับสามี แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือนะคะ จากผู้ใหญ่ ทาง แมรี่หรืออำเภอที่เราอยู่ ก็ได้รับจัดงานค่ะ มี สั่งมา 44 เซต นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเมื่อช่วงหน้าก่อนหน้าร้อนที่จะถึงนะคะ ประมาณมิถุนา ก็เป็นบรรยากาศของการออกร้าน ทั้งหลายแหล่ที่นำพาให้เราได้มาขายอาหารอย่างจริงจังที่ตลาดสดค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมี บุคคลทางหน่วยราชการทั้งหลายแหล่มาอุดหนุนเราจองมัน นั่งทานที่ร้านหน้าบ้านของเรา ซึ่งบรรยากาศร้านเราก็จะเป็นบรรยากาศแบบบ้านทุ่งนะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่เสร็จ ตอนนี้ก็ พอลมพอฝนมาลูกค้าก็ไม่สามารถนั่งได้ค่ะ มันก็เลย ทำอะไรไม่ได้ที่บ้าน แต่ลูกค้าที่สั่งก็ยังมารับของได้ กลับมาที่ตลาดค่ะ หลังจากบ่นว่ายอดเนี่ย มันเริ่ม เอ๊ะ วันศุกร์มันเงียบมาก จึ้งไปเลย ปรากฏว่าวันเสาร์ วันอาทิตย์มันเป็นช่วงที่ฝนหยุดตก ยอดเพิ่มขึ้นมาค่ะ ขายถือว่า ดีขึ้นใจชื้นที่จะมีกำลังใจ ทำต่อไป มี เพื่อนๆคอมเมนต์มานะคะ อยู่คอมเมนต์หนึ่งว่า อยากจะดูคลิปขายอาหารอะไรเงี้ย ไม่อยากจะดูแบบอย่างอื่นอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวดาจะพยายามที่จะ ตั้งกล้องเอาไว้เวลาที่เราขายหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้เห็นบรรยากาศในการขาย แล้วเดี๋ยว ก็จะ ทยอยลงเรื่อยๆอะไรเงี้ย บางที ทุกอย่างมันเร่งด่วนมา เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะตั้งกล้องได้อะไรเงี้ย เพราะเราจ่าย ลูกค้าจ่ายเงินผ่านบัตรก็จะลิงก์กับโทรศัพท์เครื่องนี้ ซึ่งเราทำเป็นกล้องโทรศัพท์ ถ่ายวิดีโอนะคะ เดี๋ยวดาจะพยายามปรับปรุงนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเวลาที่ลูกค้ามาซื้อของหรือบรรยากาศที่มากกว่านี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนที่ ดาเพิ่งจะว่างค่ะ ก็คือ ไม่ว่างเลย พอเที่ยงมาแล้วยุ่งตลอด นี่ก็เป็นเมนูที่มีลูกค้ามานั่งทานที่ร้านนะคะ เขาก็สั่งกุ้งชุบแป้งทอดกับข้าว ซึ่งจริงๆแล้วเราเอาเป็นกล่องไปให้เขาก็ได้นะ แต่ว่าแม่ค้าอยากให้มันสวยงามน่าทานค่ะ เมนูนี้ก็เป็นกุ้งชุบแป้งทอด ผัดเม็ดมะม่วงค่ะ ก็มีลูกค้าโทรมาสั่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ให้แฟนเดินไปส่ง ก็จะมี 3 เมนูที่ลูกค้าสั่งไปอะไรเงี้ย ช่วงนี้หน้าร้านก็ยังจะเป็นทุ่งดอกไม้อยู่นะคะ มองๆไปแล้วมันก็สวยแหละดอกไม้อะ
มาดูเมนูก๋วยเตี๋ยวของดาดีกว่าค่ะ เมื่อคืนวันเสาร์ก็ต้มเลยนะคะ เนื้อตุ๋น เมนูนี้นะ ขอบอกว่าแบบถูกใจแม่ค้ามากเลย เป็นไงคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นฉ่ำไหมสวยงามถูกใจแม่ค้า
ต้องขอโทษจริงๆ อยากจะแบบให้ได้บรรยากาศของการแบบเห็นลูกค้ามาซื้อหรืออะไรเงี้ย แต่ที่นี่นะคะ สองโมงครึ่งเนี่ยเขาจะปิดประตูหน้าแล้วนะ คือเพราะมันมีร้านค้าร้านอื่นที่เขาขายผักขายอะไรนะเขาปิดไปแล้วไงบางร้าน ร้านขายพวกโฟมาพวกอะไรอย่างเงี้ย ก็กระหึ่มกันมากเลยนะ คือแบบว่าเปิดเพลงกันแบบเหมือนบ้านเราก็แบบเฮ้ยยุค 80 ยุค 90 อะไรอย่างเงี้ย บางเพลงก็เฮเฮมาแล้วยังนึกถึงนี่ถ้าเกิดเปิดอัศนีวสันต์อะไรเงี้ยฉันก็คงจะเฮ
พอหนาวๆมาได้ซดน้ำซุปร้อนๆอ่ะมันก็รู้สึกดีใช่ไหมคะ
หน้าตาสำหรับดานะว่าใช้ได้แล้ว ราคาอยู่ที่ 9.9 นะคะสำหรับเมนูแบบนี้ในร้านอาหารจริงๆจังๆเนี่ยเขาจะขายอยู่ที่ประมาณ 15 หรือ 16 ของดาขายอยู่ 9.9 ค่ะ ดาคิดว่ามันเป็นราคาที่โอเคดารับได้ และที่อีกอย่างหนึ่งนะ ที่นั่งของเราอ่ะมันก็ไม่ได้แบบเป็นที่นั่งที่แบบหรูหราหมาเห่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นที่นั่งในตลาด ลมพัดมาก็หนาวๆได้ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ดาขอไปพักผ่อนก่อนนะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์มาให้ดาปรับปรุงอะไรเงี้ย ก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย